การเดินทางสู่สมรภูมิ รถทหารคันนั้นพุ่งทะยานไปข้างหน้า สวนทางกับรถราของผู้คนมากมายที่กำลังเดินทางออกห่างจากเมืองหลวง ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือขบวนยาวเหยียดของเหล่าชาวบ้านที่อพยพ ผู้ซึ่งกำลังแบกสัมภาระเดินทางไกลด้วยใบหน้าที่อ่อนล้าและหวาดกลัว ทว่าเมื่อเห็นรถขบวนของพวกเขา ชาวบ้านเหล่านั้นกลับไม่ได้แสดงความหวาดกลัว แต่กลับโบกไม้โบกมืออย่างแข็งขัน บางคนถึงกับชูธงไตรรงค์ผืนเล็กๆ ขึ้นโบกสะบัดอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เป็นการสื่อความหมายถึงกำลังใจอันเปี่ยมล้น ที่มีให้แก่เหล่าทหารหาญและบุคลากรผู้เสียสละที่กำลังมุ่งหน้าไปทำภารกิจเพื่อประเทศชาติ รถยังคงเคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว เสียงไซเรนดังกระหึ่มไม่ขาดสาย ราวกับเสียงเตือนแห่งสงครามที่กำลังคืบคลานเข้ามา ภูมิพัฒน์ได้แต่จับจ้องภาพข้างหน้าที่เลือนรางผ่านกระจกหน้าต่าง หัวใจของเขาหนักอึ้งด้วยความห่วงใยในชะตากรรมของเพื่อนร่วมชาติ แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลัง จุดหมายปลายทางที่รถมุ่งหน้าไปคือเขตชายแดนปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ สถานที่ที่เคยเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณและพรมแดนอันเงียบสงบ บัดนี้กลับกลายเป็นแนวหน้าที่กำลังเดือดระอุ รอคอยการมาถึงของพวกเขา สองชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็ว สำหรับภูมิพัฒน์แล้ว มันคือสองชั่วโมงที่ยาวนานที่สุดในชีวิต เมื่อรถทหารจอดสนิท เขาก้าวลงมายืนบนพื้นดินที่สั่นสะเทือนด้วยแรงกระแทกจากเสียงตึมๆ ดังระงึมไปทั่วบริเวณ เสียงปืนใหญ่ที่คำรามกึกก้องอยู่ไม่ไกลมากนัก ตอกย้ำถึงความจริงที่ว่าเขาได้มาถึงแนวหน้าของสงครามอย่างแท้จริงแล้ว นี่เองคือเหตุผลที่ทำให้แพทย์หลายคน เลือกที่จะอยู่แนวหลังด้วยความกังวลในภยันอันตรายที่ยากจะคาดเดา ทว่าไม่ว่าจะอันตรายเพียงใด แพทย์ฉุกเฉินก็ยังคงเป็นกำลังสำคัญที่ขาดไม่ได้ณจุดนี้ อย่างน้อยหนึ่งหรือสองคน หรือหากมีมากกว่านั้นยิ่งดี เพื่อให้สามารถช่วยเหลือทหารผู้บาดเจ็บได้อย่างทันท่วงที และส่งต่อพวกเขาไปยังโรงพยาบาลที่ปลอดภัยต่อไป หัวใจของภูมิพัฒน์เต้นระรัวราวกับจะหลุดออกมาจากอก เขายอมรับว่ายังคงมีอาการประหม่าอยู่ไม่น้อย ในฐานะแพทย์ที่เพิ่งเรียนจบใหม่ ประสบการณ์ของเขายังห่างไกลจากสถานการณ์ชี้เป็นชี้ตายเช่นนี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร หน้าที่อันดับแรกที่ต้องทำคือ ช่วยเหลือเหล่าทหารหาญที่กำลังสู้รบและได้รับบาดเจ็บให้รอดชีวิตไว้ก่อน คุณหมอมาถึงแล้วทางนี้เลยครับ เสียงตะโกนพร้อมกับฝีเท้าที่เร่งรีบของนายทหารนายหนึ่งดังขึ้นใกล้ตัว ภูมิพัฒน์หันไปมอง เห็นเพียงใบหน้าของเขาที่ถูกพรางด้วยสีดำปะปนกับคราบฝุ่นจนมองเห็นแค่เพียงลูกตาเท่านั้นที่เบิกกว้างด้วยความตกตื่นตระหนก เสื้อผ้าของเขาก็เปรอะเปื้อนไปด้วยดินโคลนและรอยเปื้อนสีคล้ำบางอย่างที่ภูมิพัฒน์ไม่อยากจะคิดว่าเป็นอย่างไร นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า สถานการณ์ข้างหน้ากำลังวิกฤตเพียงใด ร่างบางๆของภูมิพัฒน์รีบก้าวลงจากรถแทบจะทันที เขามุ่งตรงไปยังจุดรักษาพยาบาลฉุกเฉินที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ณ ที่นั้นรถพยาบาลหลายคันจอดรอพร้อมอยู่แล้ว แต่ภารกิจหลักก็คือรักษาพยาบาลเบื้องต้นให้ได้มากที่สุดก่อนจะส่งต่อผู้ป่วย เพราะการเดินทางไปยังโรงพยาบาลหลักนั้นใช้เวลาถึงสองชั่วโมงเต็ม ซึ่งหมายถึงความเป็นความตายระหว่างทหารที่บาดเจ็บหนัก ภูมิพัฒน์กวาดสายตามองไปรอบๆเห็นแพทย์ทหารหลายคนกำลังสาละวนอยู่กับการปฐมพยาบาลทหารที่บาดเจ็บสาหัส ซึ่งนอนเรียงรายอยู่บนเตียงนอนชั่วคราวหลายคน แต่ละคนมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่มีใครมีเวลามาสนใจสิ่งอื่นใดนอกจากชีวิตที่อยู่ในกำมือ สายตาของภูมิพัฒน์หยุดลงที่ทหารกลุ่มหนึ่งที่กำลังช่วยกันแบกร่างของใครคนหนึ่งเข้ามา แล้ววางลงบนเตียงอย่างระมัดระวัง สภาพของทหารนายนั้นน่าตกใจ เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ที่ขาช่วงหน้าแข้ง แผลฉกรรจ์เหวอะหวะราวกับถูกฉีกออก กระดูกน่าจะไม่เหลือสภาพเดิมแล้ว โดนระเบิดครับหมอ เสียงทหารผู้ที่แบกมาเอ่ยบอกสั่นๆ โดยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความตื่นตระหนก จิตวิญญาณของความเป็นหมอก่อร่างขึ้นมาอย่างฉับพลัน พร้อมกับภาพที่อยู่ตรงหน้า ภูมิพัฒน์ไม่รอช้า เขารีบสั่งการให้พยาบาลให้เตรียมอุปกรณ์และข้าวของที่จำเป็นให้กับตนเองอย่างรวดเร็ว ในสถานการณ์เช่นนี้ เขาต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ คนไข้เสียเลือดมากครับหมอ ทำยังไงดี เสียงพยาบาลดังขึ้นมาด้วยความร้อนรน ภูมิพัฒน์กวาดสายตาพิจารณาสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างรวดเร็ว ความรู้ทั้งหมดที่ร่ำเรียนมาในสาขาเวชศาสตร์ฉุกเฉินกำลังจะถูกนำมาใช้ในวันนี้ ตอนนี้ เวลานี้ ด้วยอุปกรณ์ที่มีอยู่อย่างจำกัด เขาหันไปมองทหารหนุ่มที่บาดเจ็บสาหัส มองขาที่โชกไปด้วยเลือด และตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ขาของคุณไม่สามารถใช้การได้แล้ว ถ้าหมอจะ อืม จะตัดออก คุณจะพร้อมหรือไม่ครับ ผมพร้อมครับหมอ พร้อมครับ ทหารหนุ่มคนนั้นรีบตอบรับอย่างทันควัน ด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยวเกินกว่าอาการบาดเจ็บของตนเอง ราวกับรู้ดีว่านี่คือหนทางเดียวที่จะรอดชีวิต อดทนหน่อยนะครับ ภูมิพัฒน์เอ่ยเสียงแผ่ว พลางสูดหายใจลึกๆ แล้วลงมือทำในสิ่งที่ตัดสินใจไปอย่างไม่รีรอ น้ำตาเอ่อคลอเบ้าตา ด้วยความสงสารทหารหนุ่มตรงหน้าอย่างจับใจ แต่เขาก็รู้ดีว่านี่คือทางเดียวที่จะช่วยชีวิตของผู้ชายคนนี้ไว้ได้ ใช้เวลานานพอสมควรในการปฐมพยาบาล จนภูมิพัฒน์มั่นใจว่าระหว่างเดินทางไปโรงพยาบาลนั้น ทหารคนนี้จะไม่เป็นอะไรอย่างแน่นอน ภูมิพัฒน์จึงอนุญาตให้ทีมงานทหารรับทหารคนนี้ขึ้นรถออกไปอย่างรวดเร็ว นี่แค่เคสแรกก็ทำเอาเหงื่อแตกแล้วเหรอนี่ เขาพึมพำกับตนเองและท่าทางจะมีเคสแบบนี้ตามมาอีกเรื่อยๆเสียด้วย เคสแล้วเคสเล่าถูกจัดการอย่างเร่งรีบ ทหารที่บาดเจ็บหนักรายแล้วรายเล่าได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะถูกส่งต่อไปยังรถพยาบาลเพื่อดำเนินการต่อไป ชุดกราวสีขาวที่เขาเคยสวมใส่สะอาดตาตอนนี้เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบต่างๆฝุ่นดินโคลนและคราบเหล่านั้น แต่สิ่งเหล่านั้นกลับไม่ได้เป็นปัญหาหรืออุปสรรคแต่อย่างใด ตลอดระยะเวลาสี่ชั่วโมงเต็มที่ภูมิพัฒน์ทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนแข่งกับเสียงระเบิด ที่ยังคงดังสนั่น มันเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยแม้สักนิด ความเหนื่อยล้าความกลัวความประหม่าที่เคยมีถูกลืมไปโดยสิ้นเชิง เมื่อภารกิจเร่งด่วนสงบลงชั่วขณะ ภูมิพัฒน์ถอดถุงมือออก ล้างมือที่เปรอะเปื้อนอย่างลวกๆก่อนจะทรุดตัวลงนั่งด้วยความเหนื่อยล้าจนแทบจะหมดแรง ทหารที่มีอาการบาดเจ็บหนักๆถูกส่งต่อไปโรงพยาบาลหมดแล้ว ฉับพลันนั้นสายตาของเขาเหลือบไปเห็นทหารนายหนึ่งที่กำลังจ้องมองมาที่เขาอย่างไม่กระพริบตา ภูมิพัฒน์สำรวจไปรอบตัวเองว่าตนเองนั้นมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าซึ่งคำตอบก็คือไม่มี มิหนำซ้ำสองเท้าแข็งแรงนั้นก้าวเดินมาหาตนเอง มือของเขายื่นขวดน้ำเปล่ามาให้ แววตาคู่นั้นทำให้ภูมิพัฒน์รู้สึกคุ้นตาเหลือเกิน ชายผู้นี้มีรูปร่างสูงโปร่งกำยำแข็งแรงทะมัดทะแมง ความรู้สึกนี้ทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่า ทหารตรงหน้าคือใครกันแน่ แม้ใบหน้าจะถูกอำพรางด้วยสีดำจนแทบมองไม่เห็นรายละเอียด แต่เค้าโครงใบหน้าที่ปรากฏยังพอบอกได้ชัดเจนว่า ทหารชายผู้นี้ต้องเป็นคนที่หล่อเหลาอย่างแน่นอน เขามีจมูกที่สันโด่ง ผมสั้นเกรียนได้สัดส่วนดวงตาเป็นประกายคิ้วเข้มและริมฝีปากอิ่ม ขอบคุณนะครับ ภูมิพัฒน์รับขวดน้ำมาและยกดื่มอึกใหญ่ทันทีความสดชื่นของน้ำช่วยดับกระหายที่เขาลืมไปโดยสิ้นเชิงจากการทำงานหนัก พอรู้สึกดีขึ้นและมองกลับไปอีกครั้ง ชายคนนั้นก็หายไปเสียแล้ว ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงหน้ามาก่อน ปล่อยให้ภูมิพัฒน์จมอยู่กับความรู้สึกประหลาดใจและความคุ้นเคย ที่ยังคงติดอยู่ในใจ